สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูราคาไม้ด่างที่งานมอเกษตรแฟร์ศรีราชานะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกนะครับโป๊ยเซียนด่างต้นนี้ ต้นละหนึ่งร้อย ถุงเงินถุงทอง ร้อยห้าสิบ กุหลาบหินด่างสองร้อยห้าสิบ คะน้าชัยยาด่าง ราคาห้าร้อย มาบอนนาญี่ปุ่น นาญี่ปุ่นสองพัน โมจิโต้ก็สองพัน แล้วก็มาไหลขาว หกร้อยนะครับ อิพิด่าง หนึ่งพัน นี่ครับมาพลู หอมด่างห้าร้อย แบล็กบิวตี้สี่ร้อย อ่าแล้วก็ บอนกระดาษด่างต้นนี้หนึ่ง พันแบ็คโครอนต้นนี้พันห้า แล้วก็มาที่ มอนสเตล่า ราคาหกร้อย มาหูช้างเหลือง หูช้างเหลืองนี่ต้นละสองพันห้า
ต้นนี้ก็
นี่ครับมอนสเตล่าไทคอน ราคาสี่พัน อ่าแล้วก็ต้นนี้เขี้ยวนาคราชราคา สามพัน เอื้องนาด่างต้นนี้หกร้อย อ่า ขาด่างนี้ต้นละพัน อ่าสิงห์โมรา ห้าร้อยบาทครับ ต้นนี้ห้าร้อย อ่าเสน่ห์จันแดง ราคาพันห้า นี่ครับแล้วก็จะเป็น กล้วยแดงอินโดนะครับแดงอินโดมีอยู่สามต้น เอ่อมาที่ต้นแรกนะครับต้นเล็กแต่มีอยู่สองหน่อ อันนี้ราคา สี่หมื่นครับ แล้วก็มาต้นที่สองต้นนี้ต้นเล็ก ต้นต้นเล็กไม่มีหน่อต้นนี้สามหมื่น แล้วก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่มีหน่อประมาณสามหน่อ เขาปล่อยอยู่ที่ห้าหมื่นห้าครับ นี่ครับ แดงอินโด แล้วก็ กล้วยตานีด่างกล้วยตานีด่างต้นนี้ ราคา ห้าพันครับ เออกล้วยเสือพานนี้ราคา พันห้าครับ อ่าแล้วก็มาปลาปัวด่างปลาปัวด่างต้นนี้ ปล่อยอยู่สี่พันนะครับ แล้วก็ น้ำว้ามะลิอ่องมะลิอ่องต้นนี้ แม่ค้าก็ปล่อยห้าพันครับ ก็แม่ค้าเขาบอกราคานี้ลดได้นิดหน่อยนะครับร้านนี้แม่ค้าใจดี เอ่อราคา ไม้ด่างเป็นยังไงเพื่อนๆก็ดูกันเอานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและฝากกดติดตามเพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ